สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Forsaken นั่นเอง เป็นเกมที่รู้วิธีการเล่นง่ายแสนง่าย แค่คุณวิ่งหนีฆาตกรจนจบเวลานะครับ คุณก็จะได้ win มา แล้วก็มีแขกรับเชิญมาคนหนึ่ง นั่นคือคุณพี่เชนนั่นเอง นี่กูเกี่ยวอะไรวะเนี่ย โอเคช่างมันนะครับ เหมือนคุณพี่เชนจะไม่อยากร่วมงานคราวนี้สักเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้เลยแล้วกัน มา เริ่มเลยดีกว่า เล่นForsaken นะครับโอ้ยคุณพี่เชนจะหล่น เดี๋ยวผมขอเอาคุณพี่เชนไปไว้ตรงอื่นก่อนนะ เอาคุณพี่เชนมานั่งเก้าอี้ก่อนแล้วกัน มา Forsaken Forsaken อยู่ไหนวะ ไม่เป็นไร ผู้พิมพ์เอาก็ได้ เพิ่มเสียงก่อนนะครับ 80 ป่ะ จริงๆ อยากเล่นของปลอมนะ แต่ว่าเพราะว่าของปลอมมันมีโอกาสได้เปอร์เซ็นต์ killer เยอะกว่า แต่ว่าวันนี้ผมจะเล่นของจริงให้ทุกคนดู แล้ว bro อ้าว เฮ้ย คุณพี่เชนปืนระเบิด เรียบร้อยมึงเสียไปเลย เลือดหายไปเลยครึ่งหลอด เอ๊ะ เสียง อ๋อ โอเค เสียงเป็นปกติแล้ว ไหนดูที่ผมเปิดโหมด AFK โหมดไปอยู่เหรอวะ กูปิดไว้แล้วนี่ โอ้โห ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ได้เข้าเกมรอบหลังไมค์นะครับ อุ้ย โนริเหรอ killer ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับโนริ เออโยทูทำจะไปปุ้นเปี้ยอะไรแทงไม่โดนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ โอเค กล้องอาจจะต่ำเกินไปเดี๋ยวผมขอปรับ ได้อยู่เนาะ โอเค มา เราเล่น Forsaken กันเลยดีกว่า โอ้ยทำไมคือผมมองไม่เห็นเลยวะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ คือผมต้องปรับกล้องลงจริงๆ ไม่งั้นมันมองไม่เห็น อุ้ย เงยขึ้นแบบนี้ได้ไหมอะอันเนี้ย เพราะว่าเมื่อกี้มันมองไม่เห็นจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแพ้เอา โอเค ได้อยู่เนาะทุกคน ปีนอันนี้เล่น สวัสดีครับ โอ้โห โยกหัวมาเลยนะพี่ คลิป 1x1 เนี่ย ทำไมคนอื่นเขาได้ไปวะไหนดูดิ AFK โหมด ก็ปิดไว้อยู่ไม่ใช่เหรอ หรือกูต้องปิดอย่างอื่นด้วย แล้วก็ปิดอีเอียนี่ เออ นี่เหรอ โอ้เสียไปเลยรอบหนึ่งโอ้แม่งเอ่ยดูเขาเล่นก็ได้วะ อุ้ย ผมอยากได้ตัวละครแบบนี้บ้างอะไอตัวละครที่มันแบบ เป็นอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าไม่ใช่ร่างผู้หญิงนะเว้ยร่างผู้ชาย แป๊บหนึ่งนะครับเมียเงยไม่ได้เล่นกับเขา ดูสิ มีใครบ้าง เกส666 If I were a killer I won't kill you 2ทำไม 1x1 เขาเหมือนแบบแจก win ฟรีๆเลยวะ Milestone 3ซะด้วยนะ แล้วดู Milestone 3คุณมึงทำแบบนี้เลยนะ โอ้โคตรกากเดี๋ยวรอรอบต่อไปนะครับมา เออ แล้วก็ค่อยๆเดินฮึบโอ้ยฮู้มาร์คเอาใหม่ เอาใหม่ ฮึบฮึบโอเคแมนมาร์คไม่เป็นไรขึ้นทางนี้ก็ได้ ดีดีดีแล้วผมจะไปหันข้างทำไมผมยังไม่ได้กด shift lock อันนั้นเลยอะแล้วผมไม่กด spacebar ด้วยเออผมเล่นแบบ obby มาตั้งหลายวัน คือเพิ่งจะมารู้ว่าลืมกด spacebar กับ shift lock เนี่ยนะ โอ้ยกูจะบ้าตายทำไมไม่ได้เข้าเกมวะ คือผมเพิ่งรู้ไงว่าผมเปิดโหมดไออะไรนะ AFK ไว้อะเออแล้วแต่ผมปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ มันก็ต้องเข้าเกมได้ดิ นี่นะครับคุณพี่เชน ดิดเหรียญ คอนฟลิปเกม บิลเดอร์แมนแล้วก็อะไรเนี่ยบิลเดอร์แมนอีกคนมึงมั้งสวัสดีอีเลียสเจ้าเก่าเจ้าเดิม เนี่ยผมชอบรูปภาพเนี้ย noob นั่งร้องไห้ยักมันมีแบบตัวเฮอะไรวะเนี่ย โอ้ต้อง1นาทีอ่ะ One hit please I need money sure One hit แล้ว มึง one hit แล้วพอ เออเออไม่งย ใครมาเต้นอยู่ตรงโต๊ะชนะวะเนี่ย มาละ โอเค อุ้ย กล้องสั่น ขอโทษทีครับ ค่อยๆปีนขึ้นไป สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เอาละ โอเค ได้เข้าเกมแล้วเชลสกี้ เกมรอบนี้ killer คือโนริ oh my god เมียมเอ้ย แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าโนริอยู่ไหนอะ อุ้ย เจอโนริละโอ้โหย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้โห เพลงโนริแม่งมันจัด ไอชิป ว้าย มันใส่นี่ให้กู โอ้ย โอ้ เปิดมาเกมรอบแรกกูก็แพ้เลย เมียงเอ้ยโอ้ ทำไม เออ ลืมบอกไปถ้าผมทำอะไรโง่ๆก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับ คือผมเล่น Forsaken ไม่ค่อยเก่ง มีตังค์เท่าไหร่เนี่ย 307 ซื้ออะไรได้บ้าง Survival อะ ผมอยากได้คุณพี่ฉีนะ ขอดูหน่อยเชลสกี้ skin อะไรบ้าง แต่ผมอยากได้ อะไรวะ โอ้โห golden ต้องใช้ประมาณ 100,000 เลยเหรอ อือหือ แสดงว่าคนที่มีไอ้ golden อันเนี้ยน่าจะเป็นคนที่มีเงินเยอะมากๆครับ เออมันไม่มีอะไรให้ผมดูเลยแฮะงั้น ช่าง bro what เออ เสียงอะไร โนริมาแล้ว เฮ้ย มันพุ่งมาเลยอ่ะ เรียบร้อย สมน้ำหน้ามึงโนริโอ้ โอ้โห ทำไรอะโนริ โอ้ warp Oh my god อ๋อ เจดไปแล้ว โอ้ last man standing โอ้โหย คราวนี้แหละเดือดแน่ โอ้ my god ตึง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 แนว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 ไอ้ยี่ โนริชนะว่ะ The Killer One โอ้ยกูจะบ้าตาย โนริเป็นตัวละครที่เก่งกาจที่สุดในย่านนี้แล้วครับ บอกเลย ไม่อยากจะคิดสภาพเลยอะ กับคนที่ต้องเผชิญหน้ากับครูคิดอะ เฮ้ยเขาเต้นท่าอะไรอะ โอ้ย เต้นด้วยดิ นาย ขี้เกียจเต้นแล้ว อีก7 วิครับ ก็จะได้เข้าเกม มา เดี๋ยวรอดูว่า พ่อผมมาแป๊บหนึ่งโอเค อ้าว เมียงเอ๋ย โอ้โห มาแล้วคราวนี้มาแล้ว โอ้โห แล้วผมทำอะไรได้บ้าง มานี่ เอ้ย เอาไอ้ทูทามยะ โอ้ย เจ็ดแปด มานี่ โอ้ย ไม่โดน มา ไม่โดน เออ ไอ้ทูไทม์ยา โอ้ย ไม่โดน ไอ้ทูไทม์ เจ็ด เอาไม่โดน เอ้ย ไอ้เชนจ์ โอ้ทูไทม์ เลเจดเรียบร้อยเลยมึง มานี่ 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 มานี่เลย Money I got some money bro โอ้ยใช้ไม่โดน นี่ ทูไทม์เก่งครับ คนทูไทม์คนนี้เขาเก่ง โอ้ ไทม์เขาเก่งจังวะ เฮ้ยเขาเล่นเก่งอ่ะ มานี่เลย เจดเลยทูไทม์ โอ้โหเรา last man standing มา56วิเท่านั้นครับ เขาเหลือเลือดเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยเขาจูเก่ ก่งอะ ไม่โดน เขาจู๊เก่งมาก แป๊บนึงนะ stamina ผมหมด 5 วิ 6 วิอะ ไม่ทันว่ะ โอ้ ใครมันมาเต้นอะไรอยู่วะเนี่ย อุ้ยแต่ได้เงินเยอะนะทุกคน จากตอนแรก 300 เท่าไหร่อะ 307 ตอนนี้มี 420 แล้วอะ ได้เยอะ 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 confirm confirm แต่ Last Man Standing กูว่ากูผ่านไม่ได้ว่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ารอบนี้เป็นรอบที่ดีที่สุดของผมแล้วกัน เออ นะ ไม่ได้เอาอะไรมาก ขอแค่ให้กูซื้อ Cool Kid ได้ก็พอ ตอนนี้ผมพยายามเก็บตังค์ให้ซื้อ Cool Kid ได้อยู่นะครับ แต่ผมจะโทษผมอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ เออ ต้องโทษไอ้นี่ด้วย ฝีมือผมด้วย เพราะว่าทูไทม์คนที่ไอ้ตะเกียเขาเก่งจริงนะครับ เชลสกี้อะไรเนี่ย 1x1 โอ้ย ตัวฉกาจกูเลย โอ้ย แล้วไปกดตัว Q ทำไมวะเนี่ย เอ๊ะ วู้ มันปามีดใส่ผม bro ช่วยกูด้วย อีเลียส เราช่วยไหมเพื่อน โอเค เฮ้ย มันไล่ผม อุ้ย อุ้ย โอเค สตันเน็ตฆาตกร 5 บาท เรียบร้อย มา แล้วมันไม่ขึ้นโชว์ตรงนี้แล้วเหรอว่าใครตายหรือไม่ตายบ้างอะ เขาอัปเดตใหม่แล้วเหรอ เฮ้ย เอ้า กู Last Man Standing เหรอเนี่ย ชิบหายแล้วไง วู้ ไม่โดน โอ้ย แพ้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 แน่เลย 1x1 is one มันเอากูทุบไอ้เวแม่งเลยสตาร์เน็ตเดอะคาตาอุ้ยได้เยอะได้เยอะ โอเค โอเค ดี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  ดีมากด้วย ขอ FK ก่อนนะครับ ผมเหนื่อยละเอ้ยพักกล้ามแขนสักหน่อย มาเล่นกับคุณพี่เชนที่นั่งอยู่ตรงนี้ดีกว่า พักสักครู่ โอเค มาแล้วครับ เชเลสกี้เอ้ย นูริ เอโยทำไมกูติด โอเค ไม่ชอบ gameplay รอบ ฮะ กู last man แล้วเหรอ เดี๋ยว ทำไมกู last man ไวจัง อ้าวเรียบร้อยมึง ทำไมมัน last man ทำไมมัน last man ไวจังวะ โอ้โหชูไทม์นี่คือมึงแบบ แพ้โนรีมาก ๆ เลยเหรอ ไม่โดน โอ๊ย อ้อแพ้อีกแล้วว่ะ โนริ 1,100 บาท โอ้ย รู้สึกเหนื่อยจากการเล่นเกม เออ เอ๊ะ ฮะ นี่คือ last man แล้วเหรอ มาไออีเลียส คุณอีเลียสนะครับ ลางสังหรณ์ไม่ดีที่เขาจะชนะเกมนี้ไปได้ เปิดไอเลสปริ้งปริ้ง อยู่ไหน ไหนวะ เขาอยู่ไหนวะ เนี่ย อิสโลเนตโอ อ่ะ เรียบร้อยเด็ด วู้ ชนะแล้ว พี่เจนี่แหละ นักฆ่า เข้ามาปุ๊บกูได้ last man standing เลย ว้าว ทำไมตอนนี้มันไม่ค่อยมีใครเล่นเกมเลยวะ กูเข้าของปลอมเหรอ หรืออะไร ก็ไม่ใช่นะ นี่ก็ของแท้นะเว้ย กูเข้ามาปุ๊บ เข้าสู่ช่วง last man standing เลยอะ เขาไปไหนกันหมดวะ ปึ๊บ เชเลตกี้ เอ๊ะ เดี๋ยว ไอ้ยี่ จีซัส เออ นี่แหละ นี่แหละ อุ้ยมันปาแบบ Void Star ใส่กูอะ ไม่ โอ้โห แล้วไก่คือไม่ช่วยอะไรกูเลยเหรอ ว้า เดดอะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Forsaken นะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกดี ใครขอเป็นเพื่อนกูวะเนี่ย โอเค บ๊ายบาย สนุกมาก สนุกมาก